ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าครับผมกับมิตซูไททันตัวนี้ครับผมนะคันนี้ค้างว่าอยู่ที่วัน 6-7 พันใช่ปะ แต่จัดให้นะครับกับเต็มๆขับฟรี7 เดือนโอ้ยังสุดครับผมนะให้ดูสภาพรถครับพี่ใหม่มากสวยมากครับผมออกใหม่นี้มี700,000นะครับแต่วันนี้ผมขายครึ่งเดียวครับ 350,000 บาทครับผมอุ้ยตบมือสิแฟบรออะไร จัดไปครับพี่นะ เป็นไงไหนเลข7ก็สวยแล้วนะครับก็เหมือนที่บอกครับผ่อนประมาณ 6-7 พันนะ และเหมือนที่บอกครับขับฟรีทั้งปีเลยปีหน้าค่อยผ่อนเหลือง่ายๆขับฟรีครับ7 เดือนแบบเต็มๆเลยนะครับผมนะ สุดยอดไหม โคตรสุดยอดนะครับและตัวนี้เหมือนที่บอกนะครับใครถูกใจนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมนะจัดให้เลยพี่คนแชร์ไปเท่าไหร่สัก 5,000 ดีไหม 5,000 วันละนะส่วนคนซื้อนะครับจองมา500ให้ 50,000 นะเอาไปทำอะไรก็ได้ไปจ่ายงวดล่วงหน้ามาช่วยดาวได้หมดเลยนะเหมือนเป็น gift voucher ครับพี่แต่ที่น่าหลักแล้วผมลงล้อ แม็กใหม่ยางใหม่ให้ ดูครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วผมบอกเลย คุ้มมากนะครับใครจะเอาขอให้ด่วนเลยนะพี่ นะ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆคนหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาดูในเรื่องของห้องเครื่องบางคนบอกโอ้โห ขายถูกขนาดนี้ รถมีปัญหาหรือเปล่ารับประกันนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ถ้ามีผมยินดีซื้อคืนเลยนะครับอากาศโคตรร้อนอ่ะวันนี้ นี่ครับ โอ้ฟังเสียงก็รู้ครับ โอ้โหให้ดูไปเลยครับพี่ ในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ต่างๆนะครับผมเนาะ รับประกันสูงสุด2 ปี 20,000 โลจากศูนย์ทั่วประเทศนะครับผมนะขึ้นอยู่เงื่อนไขที่คุยกับทางเจ้าที่เลยครับพอละอย่าดูเยอะเดี๋ยวของช้ำ นะพี่นะ มาลองขี่ได้นะบอกเลยว่าโคตรดีครับวันนี้นะครับยกสูงด้วยครับพี่โอ้โหถามว่าไปออกกระบะยกสูงทุกวันนี้ไหร่ยังต่ำ7นะ 6-7 แสนนะดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะมาหาผมครับ500ผ่อน 6-7 พัน ขับฟรีอีก7 เดือนนะ จัดไป สุดยอดว่ะคุ้มอ่ะคุ้มนะให้ดูภายในครับพี่ตัวนี้ครับมาพร้อมเบาะหนังสีดำครับ ปกติต้องดาว 20,000 เห็นไหมผ่อน 6,000 กว่า ถ้าพี่เอางวด 6,000 กว่าผมให้ดาว500เอาไปครับพี่ไม่หลักหมื่นครับพี่ไม่ 70,000 ด้วยโอ้โหเลข7แล้วแหละนะใครสนใจคันนี้ด่วนเลยนะครับคอมเมนต์เลข7เลยนะถ้าคิดอะไรไม่ออกนะคอมเมนต์เลข7นะครับแล้วก็ติดต่อมาที่เบอร์
0963684420 ครับ
หรืออะไรมาที่ @popkk นะครับใครที่อยากได้เหมือนเดิมครับนี่ติดต่อเข้ามาวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมเลยครับป๊อปไอซันเนลโต้วันนี้ขอบคุณมากครับ รักนะครับ